สวัสดีครับผม วันนี้พานรถจัดหนักอีกแล้วครับ
เออเออ
พานรถจัดหนักอีกแล้ววันนี้
โอ้พารถเมาเมาเลยครับเด้อ
เออ เสียอย่างเดียวจะสันหลังดำหมดครับ
มันจะออกสี มันบอกว่าหูบ้านแหแตก
โอ้โหนานจังมึง
อ๋อบ้านของพ่อแตกว่าสี โม่ขาดไปแล้ว เอา สวัสดีครับท่านผู้ชม
เออ
ลงยูทูบเด้อ โอ้ยเราบ่ให้ว่าหรอก
พูดแล้วครับผม โอ้ย
โอ
เด็ก้
ยจมอยู่
ความยุความยุ
กูบอกกูบอกแล้วอ่ะ
มันความยุ
กูบอกแล้วกูเมา
เจ้าคือบ่ให้
นั่นมันชนแล้วมึงเห็นป่ะน่ะ
บ้าบอเชฟมั้งน่ะ
บ่รู้แล้ว
แค่นี้ก็เหลือกินแล้ว
บ่คันคันคันข่อยว่าแตกกว่านี้บ่คือจะข่อยว่าแหข้างซ้ายเด้
วาดมันเหววาดวะ
อืม เนี่ยเราเหวี่ยงก็ไม่ได้เพราะว่า
เอ้ยมาเบิ่ง
เออ
ลงมาพี่
โอ้วานเหว บ่บานแล้วก็มันน่ะ
มื้อนั้นเราไปโอ้ลาบว่ะ
กลมทุ่งนาหยองแล้ว
คักขนาดเนี้ย
อืม อืม
น้ำเลิกไหวแล้ว
อ๋อแค่นั้นแหละ
ลึกแล้วน้ำเหรอ
มัน
โอ้
มันเย็นแล้วเอาเยอะเดี๋ยวทำไม่เสร็จยุงกัด
บ่ได้ยากดอก บ่ได้ถิ่มเด้อบ่ซื้ออยู่บ้านปลานี่ก็เต็มอยู่เด้อยู่บ้านเนี่ยก็ได้
โอ้คำแรงเลย
อืม
โอ้เหววัน ทุก เนี่ยคนมองที่ละ
เจ้า เจ้าสิเอาเจ้าคือบ่ให้ข่อยบ้านให้ซั่นน่ะ
เห็นเปล่ามันดีดแล้วน่ะ
คนแต่
เออ
กลมแล้วเหี่ยวรถรถ
อืม
บอกแล้วเมา
ได้อยู่
ถ้าหาว่านี่คือพี่นี่สิความเบิดเนี่ย
เออ บ่เออแมวน่ะ
ข่อยว่านทางนี้มันจะพอดีเราว่านไปทางนี้เนาะ
โอ้
ให้ดึงอยู่บ่
ไม่มันต้องเอาไม้
เหี่ยวแล้ว
ไปปัก แค่นี้ก็พอแล้ว เหลือเละ
มันบ่แตกเลยวะตี เอานะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้วันเหววันวะ
เอ้ยหยิบเองกูก้มไม่ได้หรอกปวดหลัง
ได้แล้ว
เออ ได้อยู่แล้ว
โอ้ได้รถเดี๋ยวตี มึงละ โอ้
เอาอยู่ตีนแหมีปะล่ะ
เงียบเยียบ ต้องวันน้อยแม่เนาะก็เลย
อืม
ไม่ได้ติไม่ค่อยรู้หรอกกลัว
ถึง เฮ้ยมึงดึงเข้ามาดิเออ
เอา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 ไม่มาเนี่ยไม่เนาะนั่นละ ไม่ไหม นั่นแหละ เออเฮ้ยบ่
นี่ไม่ที่เป็นเสียงเนี่ยเออเนี่ย
โอ้บ่หันเอาแม่นวันเหวแตกสุด
เฮ้ยเจ้าของมั้งเหรอ
บอกแล้ว อย่างต้นวันก็ยันมันบ่ถึงวัน้
โอ ยดูๆกันแล้วอีกแล้ว
ต้นไม่เคยเกี่ยวของแท้เสือต้นน่ะ
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวมือมาขันอีกมา
<laughs>
ขันเนี่ยอย่างนอนดึก นอนดึกก็ตื่นสวย ยังคืนนอนบ่หลับนอนไปยังไม่เรียน
แต่มันต้นเออเมา
มื่อนี้พานรถตึงครับวันเหียโบบานมาไหนท่านพานรถมา
เมื่อวานเขาวันมาพารถเมาแล้วมั้งเนี่ย
ตึงตึง
เสียซื้อพารถเบิด
ผมดูดีขนาดนี้
ไว้มันก็คมละเวสะเดาเนาะ
ก็หลายอยู่เลย
โอ้
ต้นต้นต้น
วันเหวแตกมั้งเนี่ย
ไปรับกิ่งไม้
เอาต้น
อืม มันได้อยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โหแน่เลย
ติดตามเลยเด้อ
อืม
สามสองปีน่ะ
อยู่อำเภออะไรนะ
หุ้นหุ้นกันเมื่อความเจริญ
พรเจริญ
อืม
โอ้ไม่เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
ไปมาเลยพี่
เมาหรอวันเห
ไปครับไปไม่งานถูกครับ
โทษเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พารถเมาพารถวัดเหวแตก
นี่อย่าบอกคิดด้วย
อืมออกยิ้มละเอายิ้มเลย
บอกว่าพี่น้องว่า
มื้อนี้พารถเมาเนี่ย
เฮ้ยดอกสโหนฝั่งโน้นบานเลยวะ
เออ
รถ
เออ
ซุปใส่หัวหอยมึงเนี่ยเนาะ
ปลูกจังได๋ไว้ปลูกหรอก
ไม่เอามาขึ้นเอง
นี่แม่นแม่นเบิด
อืม
แถวนี้มันยังเป็นแต่กินตรงอื่นอยู่นี่
อืม
ตรงอื่นนี่บ่อยมาข้างโรงงานอื่นมันก็พากันเอา
อืม
เห็นปลาบ่ลูกพี่
เนี่ยพี่น้อง
มุดลงไปเห็นปลาเลยบ่
เห็นแล้ว บอกแล้วพารถเมาเนี่ย
ว้ายผมพานต้นแตกกว่านี้เหรอ
เดี๋ยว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 
วันแจกวันแจกก็ดีมาลงมาไม่
หา สิ
เอา
มันใส่หนูน่ะ
มึงรูดเอาไง
เออ
รูดเอาแล้วเขาเก็บไม่หมด
นี่เหรอเขาเจอเบิร์ดละ
อืมว่าที่มันเขาปล่อยออกแล้วมันเขากองไว้นั่น
เนี่ยโอ้บอสเนี่ยไม่พูด โอ้ยโทษที เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหาหารถเมาแล้วบ้านเหนียวแตก
อืม
สักมือขา
เมาแล้วมือพารถอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย มูพารถสิ
หามือ หลังมือเสียดส่งเลยวะ คันแหบ่เปียกค่อยว่านะโอเค แหเปียกแล้วเศร้า เปียกเบิดเปียกเบิดเลย
โอ้พารถ วัดแหวัดแหว่าแตกแล้ว
เอาแค่ได้ทอดมื้อแรงก็พอแล้วบ่เอาหลายมื้ออื่นยังสิเอา
เดี๋ยวก็สิไปหนึ่งบังบังบังปลาหนึ่ง
พรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่วันนี้พารถเมาแล้วครับ
เฮ้ยปลาตัวเล็กจะนึ่งหนึ่งไง
กินคือเก่าเจ้าเสียบ่อยู่บ้านเมียน่ะ
พารถเมาพารถทอดแหไม่แตกไม่บาน
ปลาตัวใหญ่บ่ค่อยได้กินตายถิ่มเน่าถิ่มซื่อ กินแต่ปลาซ้ำนี่แหละ
กินซ้ำนี่เขาก็บ่นึ่งดอกเว้ยมึงก็เว้าคือ
หนึ่งข้างนั้นเขาเจ้าหนึ่งกิน
ฮะ
หนึ่งเขาเจ้าหนึ่งก็
อืม
หนึ่งกิน
อ่ะ
ปลาเสือเจ้าบ่บ่งสูงอ่อนเนี่ย
มัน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 
โอ้ วันนี้โอเค
ไปไหนเว้ย
เอาเลย เย้
เอาเด้ปลาน่ะโอ้นี่เนี่ยโอ้ยได้ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยตัวใหญ่
เฮ้ย
โอ้พัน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 
เออ
เมื่อวานเหียมาเตียงเนาะ
เอ้ยได้ตัวใหญ่อยู่ นั่นโอ้ยซ้ำนี่ก็ได้สองคาบพอแล้วเว้ย
ว้ายกินสองขัว
นะ
เออ
โอ้ยไม่อยาก
แม่ง มี จำเลยว่าที่ว่าแผด
ต้องก้อยที่แม่ลงมันต้องปักกันเลยเนาะ
อืม
เอาไปห้อยใส่วะห้อยว่าส่งท้ายเนาะ
โอ้โหเลยโทษเลย อ่ากินสิ้น
พอกินอยู่นี่ครับผม บ้านเฮาลาบ
ลาบแล้วเนี่ย
โอ้ย
เมื่อไหร่คอยไปคอยลาบเออแหนี่ปวดง่ายดีป่ะ
อืม
มันมันเสียซื้อ
กดง่ายแฮเอ็นน่ะ
เออ
อืม
ไม่เคยพอเลย
เอ็นแกะง่าย
เสียซื้อพันรถรถ
เจอพันตัว
นี่
เฮ้ยโอเคอยู่
อ้าวลูกพี่เลย
อืม
ค่อยๆวิ่งให้
อืม
ไม่วันแหมันกล่อมเสีย
เออว่ะปวดง่ายดีเนาะไม่เคยพอเลย
อืมมันกดง่าย
เด้อพี่น้องเด้อ
มันแข็งนะมันจะสั้นเขย่าหลุดเลยนะ โอ้ยซ้ำนี่
เฮ้ยบอกให้ปอให้ลาปะเฮ้ยบอกไม่ปอได้ มีมีมีมือลาบให้อยู่
ซ้ำนี่บ้านเฮาว่านเบิดมือก็บ่ได้เด้อ
โอ้ยบ่ได้แล้วเจ้า
เออ
จังว่าคนไปเห็นบ้านเมียข่อย
อืม
ปลาโดกับปลาข้อตัวซ้ำดีแข้งสามไหมันก่อนเนาะ
อืม พานรถว่าเอาพอกินพอครับมื้อนี้มันค่ำแล้วอืม
เอาไปนี่พอ
มีอีกสุ่มหนึ่ง
มันค่ำแล้วไม่ต้องเอาหลายนะ
พารถเมาแล้วมื้อเนี่ย
อืม
เออ
ตาว่ามันนกกระปุด
พารถเมาแล้วว่านแหก็แตก กินดูดูดูคุณโอ้ดูดูดู
ได้ลาบอยู่บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วหาผักไปทารถ อีกสุ่มหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยซุ้มเดียวนี่แหละมีอีกอ่ะ
ไปให้จากสุ่มรถ
วันทุ่งเดียว
อ๋อสุ่มเดียวก็ได้เลยพี่
อืม
เนี่ยมันหาว่านแหแตกก็นี่เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนี่เลย
ซุ้มนั้นไม่ได้อ่อย
บริออนบริออน
เอาใส่มีแจ็คบอกด้วยฮะ ไปบ่เราบ่
โอ้ยว่านแหแตกก็นี่เขียวนี่นะ ก็มาโอ้สนิท
โอ้อะไร
โอ้ยได้ลาบด้วยครับผม
ปากคนน่ะ
ได้หลับอยู่
อืมมันมันครับผม
เอาถือไว้
เหวแตกแล้ววะถ้าแตกของ
ว่าคมเดียวเนาะบ้านเฮาจะว่าในบ่คมเดียวบ่
ครับผม
มุดกันละมุด
พอได้ลาบพอได้ลาบครับผม ดารามาจากในเมืองมาเมื่อเนี่ย
ดารา
เนี่ยที่ที่
บ่ไปเอาเลย
อย่างนะเขา
ฮะ นี่บ่ โอ้เหลืออีกเสือ
ว่าเหวแตกวะ
ว่าเฮ็ดซุ่มเดียว
โอ้
เอ้ย เสียนใหญ่ไปเฮ็ดบ้านแหบ่แตก
เขียนเมาเลยมั้งล่ะเมาแล้ว
บ่ให้น้องว่านให้
ยันบ่นั่นแหละ
นี่
บ่หาวันกบวันน้อยเดียวเนาะ
พอพอพอเอาไปสางบ้านมาค้ำละไป
ไปไป ไปนอนไปนอนไปนอน
อืมอืม
ให้หน่อยครับ ให้พันวันเหวแตกแล้วก็มันน่ะ
อืม
ซ้ำซ้ำมื้อนั่นล่ะวะเนาะ
หามันน่ะ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
กูอยากบอกอะไรฝ่าพวก ว่าไหนกูหมดอารมณ์สู้
สวัสดีครับผม
<laughs>